เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ HereHuad Channel นะครับ กับช่วงมึงบ้าหรือมึงกล้านะครับ ก็ มาดูดีกว่าครับว่าครั้งนี้นะครับเขาส่งตัวอะไรมาให้เราตีนะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่า โคตรบ้าเลยครับ ไปดูกันเลย นี่เลยครับตัวที่เขาส่งมานะครับ โคตรบ้าครับ บ้าของจริงแล้วครับ แปดบวกหนึ่งครับผม ขึ้นบวกเก้านะ โอ้โห แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้านะ ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม เจ้าตัวเขาบอกว่ามันเล่นไม่ค่อยเข้ามือครับ เลยตีเลยแล้วกัน ไม่เป็นไรครับ ก็จัดไปครับ น้องเขาขอแปดที มา แปดทีจะติดหรือเปล่า โอ้โห แปดบวกหนึ่ง ไม่เคยตีบวกเก้าติดเลยนะ ขนาดแบบแปดบวกห้า แปดบวกหกนี่ก็ไม่ติดนะครับ นี่มันแปดบวกหนึ่งเลยนะ เออ ไม่แน่นะ แปดบวกหนึ่งอาจเท่ากับเก้าก็ได้นะ หลายคนก็ตีติดเหมือนกันนะ เห็นเขาบอกมาไม่รู้ว่าโม้หรือว่าพูดจริงนะครับ แต่คนก็บอกมาเหมือนกัน โอเค แปดทีครับ ตามเจ้าตัวเขาบอกมาเลย ไป มา พร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มา นิดเดียว หก เจ็ด อีกทีเดียวแล้ว แล้วก็แปดครับผม โอ้โห ไม่รอดว่ะ โอ้โห แปดบวกหนึ่ง ไม่ใช่เท่ากับเก้านะครับ โอเค กูคืนหน่อย ปราบก็ให้ได้บวกหนึ่ง จากบวกแปดเหลือบวกหนึ่ง นี่แหละครับ บ้าไปแล้วครับ ไม่ใช่ความกล้า นี่คือความบ้าครับ แปดบวกหนึ่ง โอเคครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นะครับ ที่ส่งมาให้ตีบวกด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามา ดูกัน จนถึงจุดๆนี้นะ ก็ <laughs> คิดยังไงเกี่ยวกับ แปดบวกหนึ่ง บ้างนะ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ คิด ไหนบอกเลยว่าบ้า บ้าหรือกล้านะ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้แล้วกันครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย